สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านเนาะครับวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผมแหมเห็นเราในสภาพแบบนี้ จะพาแฟนๆแว้นชมเมืองอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ วันปีใหม่เนาะเป็นวันแรกของปีสองห้าหกเจ็ดนะครับเราก็จะพาแฟนๆเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับคันเก่งของเราเนี่ย วนรอบเมืองเชียงใหม่ดูบรรยากาศใน วันแรกของปีใหม่นะครับว่าจะมีบรรยากาศเป็นยังไงนะครับนักท่องเที่ยวกลับกันหรือยังเนี่ยนะครับแล้วก็รถติดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาแวะไปดูที่ต่างๆนะครับอย่างประตูท่าแพเนาะแล้วก็ไปไหว้พระด้วยวัดพระสิงห์นะครับวัดประจำปีมะโรงนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะครับในคลิปเลย
ครับก่อนอื่นก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ แฟนๆทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะก็พาแว้นมอเตอร์ไซค์ ชมบรรยากาศรอบๆเมืองเชียงใหม่ในวันขึ้นปีใหม่นะครับวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เราก็เริ่มต้นกันที่บริเวณแจ่งศรีภูมินะครับ นะครับแล้วก็ วิ่งผ่านเลาะคูเมืองไป ตรงบริเวณเนี่ย เมื่อคืนนี้หนักหน่วงมากนะครับเขามีงานเขาดาวที่ประตูท่าแพเนาะแล้วก็รถติดมา บนถนนเส้นนี้แหละครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเบาบางลงแล้วครับ เนื่องจากว่า วันที่สองก็เป็นวันเปิดทำงานปกติเนาะครับผมนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็น่าจะทยอยกันกลับแล้วครับ ทำให้ รถในตัวเมืองเชียงใหม่วันนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าเท่าไหร่นะครับ ส่วนคนเชียงใหม่ส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่กับบ้านเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับผมก็เลยทำให้เนี่ยวิ่งรถได้สบายๆเลยครับผม นะครับบรรยากาศบริเวณริมคูเมืองเชียงใหม่ ตรงนี้เมื่อคืนเนี่ยเขาตั้งพลุไว้ตรง แยกตรงนี้เลยครับ แยกตัดถนนช้างม้อยนะครับถ้าเมื่อกี้เลี้ยวซ้ายไปก็ไปถนนช้างม้อยแต่อันนี้เราตรงไปดูบรรยากาศกันที่ประตูท่าแพกันก่อนนะครับหลังจากที่เขาดาวกันอย่างคึกคักเมื่อคืนนะครับ วันนี้ช่วง บ่ายของวันนี้เนี่ย บรรยากาศมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ ใช้รถมอเตอร์ไซค์ แว้นชมเมืองกันนะครับ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของเรานี่เองน้องเหลืองนะครับผม นะครับตอนนี้เราก็มาถึง ประตูท่าแพกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ เอารถไปจอดเนาะแล้วก็จะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้แฟนๆชมกันนะครับบน ลานประตูท่าแพตรงนี้ นี่ครับถึงแล้วครับผม เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ
แหมตอนนี้มาอยู่กันที่ประตูท่าแพเนาะครับผมก็เมื่อคืนก็ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์สำคัญในการเคาน์ดาวน์จุดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะครับนี่ตอนนี้บรรยากาศก็ เบาๆแล้วครับเพราะว่านักท่องเที่ยวบางส่วนก็น่าจะเริ่มกลับไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราเดินเดินดูบรรยากาศรอบๆตรงข่วงประตูท่าแพเนี่ยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตามต่อเลยครับผม นี่นะครับก็ ข่วงประตูท่าแพเนาะก็จะมีการประดับประดาโคมไฟสีสันต่างๆนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันเนาะแต่วันนี้มา <laughs> บ่ายสามแล้วมันก็ยังไม่เห็นไฟนะครับเนี่ยก็มีต้นคริสต์มาสด้วยนะครับ นี่นักท่องเที่ยวบางส่วนก็มาถ่ายรูปกับนก นะครับตรงนี้ก็ นกเยอะมากนะครับจริงๆเราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่ามัน ดูไม่ค่อยสะอาดอะแล้วก็ตัวประตูอะไรก็มีแต่ขี้นกเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ เนี่ยเราก็มาไล่กันครับถ้านักท่องเที่ยวต่างจังหวัดมาแวะมาถ่ายก็ได้นะครับวันนี้ก็ยังพอมีบางส่วนที่เขายังไม่กลับกันเนาะก็แวะมาถ่ายนะครับกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ นักท่องเที่ยวต่างชาตินี่ก็น่าจะอยู่นานอยู่ <laughs> นะครับผมก็ขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ครับจังหวัดเชียงใหม่พร้อมต้อนรับทุกท่านเสมอเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเขาจะมีเขาดาวตรงนี้ บรรยากาศนะครับเชียงใหม่เขาดาวสองพันยี่สิบสี่เนี่ยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะ เป็น ตัวประตู แหมประตูท่าแพนะครับ นี่อันนี้คนต่อคิวถ่ายรูปนะครับ เนาะแล้วก็ตรงไปเนี่ยก็เป็นถนนราชดำเนินนะครับที่เป็นถนนคนเดินวันอาทิตย์เมื่อคืนก็หนักหน่วงทีเดียวนะฮะเพราะว่า เมื่อคืนเราดูภาพเนาะเขาถ่ายจากมุมสูงมาเนี่ยโอ้โห คือ คลื่นมหาชน ดีนะครับที่ว่าไม่ไม่ไม่มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงเหมือนที่อิตาวอนเนาะแต่คนเยอะจริงๆนะครับปีนี้ อ่าประตูท่าแพนะครับคนก็จะต้องมาถ่ายกับป้ายตรงนี้ ไม่งั้นเหมือนมาไม่ถึงจังหวัดเชียงใหม่อ่านะครับดูโอ้ นี่นะครับอ่าแล้วก็มีต้นคริสต์มาสอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนู้นพี่ซองเดี๋ยวเราเดินไปดูทางฝั่งถนนท่าแพนะครับ ช่วงช่วงปีใหม่เนี่ยเราจะชอบมากเพราะว่าเชียงใหม่จะสวย
ใช่
เชียงใหม่จะสวยงามนะครับแล้วก็มีชีวิตชีวาเนาะเนี่ยฮะตรงนั้นกลางเกาะกลางนั้นก็มีซุ้มรูปหัวใจนี่ นะครับ เชียงใหม่พร้อมให้ความรักกับทุกท่าน <laughs> นะเราก็เป็นเจ้าบ้านเราก็ชอบนะฮะที่มีการจัดอะไรประดับประดาอะไรแบบนี้เนาะ ครับมีความสวยงามแล้วก็เดือนหน้าเดือนกุมภาเนี่ย ก็จะมีงานไม้ดอกอีกแล้ว
เออ
งานไม้ดอกไม้ดับนะครับก็จะมีขบวนแห่ รถบุพชาติ
สวยนะ
ที่สวยงามนะครับผมอยู่ในเมืองนี่โอเคนะครับแล้วก็ด้านหลังนั่นที่ไกลๆนั้นบนถนนท่าแพก็จะมีซุ้มซุ้มประดับไฟนะครับสวยกลางคืนเขาจะเปิด ช่วงนี้จะเปิดเปิดทุกวันเนาะแต่แต่ อีกสักพักก็จะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับวันที่นักเที่ยวมาตอนนี้บรรยากาศบน ถนนจากคูเมืองมาเนาะก็รถเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นบรรยากาศของวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดคลิปแรกของเราเลยคลิปแรกแห่งปีนะครับปีนี้เราก็หวังว่าเราจะขยันทำคลิปมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับให้แฟนๆชมเนาะก็จะเก็บบรรยากาศในจังหวัดเชียงใหม่แบบนี้แหละครับมาฝากแฟนๆแล้วก็ถ้าเรามีโอกาสไปเที่ยวที่อื่นๆเนี่ยเราก็จะถ่ายมานะครับนี่เชียงใหม่เข้าดาวสองพันยี่สิบสี่นะครับ เมื่อคืนคนก็เยอะมากตรงนี้มีการจุดพลุจุดอะไรนะครับ เนาะก็เป็นบรรยากาศตรงนี้ เดี๋ยวก็จะกลับไปขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับรถวน ชมเมืองให้แฟนๆชมบรรยากาศเชียงใหม่ช่วงนี้นะครับผม สวัสดีปีใหม่
ตอนนี้เราก็ไปกันต่อนะครับไปดูบรรยากาศบนถนนช้างม้อยนะครับข้างๆนี้ก็เป็นร้านบลิวกินนิ่งนะครับมีมุมถ่ายรูปสวยๆกับ ร้านที่เขาขายเครื่องจักสานนะครับหลายๆคนคงเห็นเพื่อนๆมาเช็คอินกัน เนาะเป็นบรรยากาศ ตรงนี้นะครับถนนช้างม้อยส่วนใหญ่ถนนช้างม้อยปกติก็มีห้างร้านร้านค้าร้านอะไรเนี่ยครับวันนี้ก็ปิดเป็นส่วนใหญ่นะครับ บนถนนช้างม้อยเนี่ยก็จะเป็นถนนที่มุ่งเข้าสู่ตลาดหลวงนะครับกาดหลวง หรือตลาดวโรรสนั่นเองนะครับผมก็เป็นถนนสายเศรษฐกิจที่สำคัญอีก แห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ เนี่ยนะครับ เราก็ขับพาชมบรรยากาศ บนถนนช้างม้อยบนถนนช้างม้อยในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาก็จะเริ่มมีร้านกาแฟนะครับร้านอาหารเก๋ๆเนาะมาเปิดกัน บนถนนช้างม้อยนี่เองนะครับผม ก็ทำให้ถนนเส้นนี้จากเดิมที่ เป็นถนนธุรกิจเนี่ยก็เริ่มเริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบนถนนเส้นนี้กันมากขึ้นนะครับเมื่อผ่านซุ้มตรงนี้เนี่ย เราก็จะเข้าสู่พื้นที่บริเวณของตลาดวัดโลรสหรือกาดหลวงนี่เองนะครับกาดหลวงก็เป็นตลาดเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่กว่าร้อยปีนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เราก็ไปอัปเดตบรรยากาศวันสิ้นปีที่กาดหลวงมาให้แฟนๆชม ถ้าใครยังไม่ได้ชมก็ย้อนกลับไปชมได้นะครับเนี่ยฮะทางขวามือนี้ก็คือตลาดวโรรสนะครับหรือว่ากาดหลวง ก็ เป็นแหล่งธุรกิจเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เลี้ยวขวาด้านหน้าเนี่ยนะครับผม เนี่ย ตรงเซเว่นนี้ก็ อยู่บนอาคารเก่าคลาสสิกทีเดียวนะครับ อาคารนี้ก็มีอายุหลายสิบปีแล้วเหมือนกันนะครับหกเจ็ดสิบปีแล้ว นะครับแถวนี้ก็จะมีร้านทองเนี่ยให้อารมณ์คล้ายๆเยาวราชเลยนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ก็ น่าจะมีนักท่องเที่ยวบางส่วนยังมาหาซื้อของฝากกันที่นี่อยู่นะครับ ด้านขวาเป็นตลาดวัดโลรสด้านซ้ายก็คือตลาดต้นลำไย แล้วก็เชื่อมกันด้วยสะพานลอยเก่าแก่ข้างบนเนี่ยนะครับสะพานลอยนี่ก็ ลุงเล็กเด็กๆก็เห็นมาแล้วนะครับก็มีมานานแล้วเหมือนกัน นะครับ เราก็ เอาบรรยากาศ มาให้แฟนๆชมกันนะครับในวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ด ต้อนรับปีใหม่ด้วยคลิปแรกของเรานี่เองนะครับพาชมบรรยากาศในตัวเมืองเชียงใหม่ แต่ส่วนใหญ่วันนี้เท่าที่ดูก็คือร้านค้าส่วนใหญ่ก็ปิดนะครับ ปิดพักผ่อนกันเนาะในช่วง คือวันขึ้นปีใหม่นะครับ พอเรามาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าถ้าถ้าไปตรงไปข้างหน้านั้นนะครับก็คือไปสู่ไนท์บาซ่าแต่ถนนเขาห้ามตรงนะครับเขาบังคับเลี้ยวขวาเนาะ นะครับแล้วก็มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นถนนท่าแพ ถนนสายสำคัญอีก เส้นหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้า ย้อนไปด้านหลังก็จะคือไป ทางแม่น้ำปิงนะครับ แต่ถ้าไปทางที่เรากำลังมุ่งหน้าไปเนี่ยก็กลับไป ยังข่วงประตูท่าแพนะครับ ถนนท่าแพก็ตามชื่อเลยครับในอดีตก็เป็นถนนที่ไปสู่แม่น้ำปิงเพื่อไปลงแพ นะครับเพื่อขน สินค้าหรือว่าของข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับไป ลงไปยังบางกอกหรือกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับในสมัยที่ยังไม่มีเขื่อนภูมิพลเนี่ย เราก็สามารถล่อง แพหรือเรือจากเชียงใหม่ไปถึงกรุงเทพได้เลยนะครับแต่ก็คงใช้เวลาหลายวันเลยทีเดียว นะครับ ถนนท่าแพ ถ้ามีอีเวนต์มีแห่อะไรเนี่ยก็จะใช้ถนนเส้นนี้เป็นหลักในการแห่ทั้ง ขบวนบุพชาติไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ สงกรานต์นะครับแห่พระพุทธสิหิงค์แล้วก็ลอยกระทงก็จะใช้ถนนท่าแพเป็นหลักนะครับผม ก็จะมี ร้านค้าเก๋ๆร้านอาหารร้านกาแฟบนถนนท่าแพ พอสมควรนะครับ โดยหลักจริงๆแล้วก็ท่าแพก็เป็นถนนสายธุรกิจอีกเส้นหนึ่งที่สำคัญนะครับ มีธนาคารมี บริษัทอะไรต่างๆนะครับเราก็จะวนกลับมาถึง ลานประตูท่าแพแล้วนะครับก็ผ่านซุ้มที่เราเมื่อกี้เราก็ถ่ายไปให้ชมนะครับถ้ากลางคืนเนี่ยขับผ่านซุ้มตรงนี้เนี่ยจะมีความสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผม นะครับถนนท่าแพก็จะมาสุด ตรงที่ข่วงประตูท่าแพนี่เองนะครับ เนี่ยนะครับ กลับมายังจุดเมื่อกี้ที่เราแวะกันนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปนะครับ กลับไปยัง คูเมือง ตรงนี้ก็จะเป็นคูเมืองด้านทิศตะวันออกนะครับ วันนี้ก็ ถ้าดูรถลาที่วิ่งอยู่เนี่ยก็เป็นปกติแล้วครับเป็นปกติของเชียงใหม่เลยนะครับ ในวันในวันปกติเนี่ยรถ บนถนนบริเวณเนี่ยก็จะมีปริมาณประมาณนี้แหละครับผม ก็จะไม่ได้เยอะมากนักนะครับ แต่ช่วงก่อนที่นักท่องเที่ยวมาเยอะๆเนี่ยโหรถติดทั่วเมืองครับผมไปเส้นไหนก็ ปริมาณรถบนถนนก็ เต็มเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเข้า เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เข้าไปยังคูเมืองด้านในเนาะแล้วก็เดี๋ยวพาไป ดู ถนนราชดำเนินนะครับถนนราชดำเนินก็คือถนนที่ เป็นที่ตั้งของถนนคนเดินวันอาทิตย์ นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็ ฉ่ำเลยทีเดียวครับ นักท่องเที่ยวแน่นปึ๊ก เนี่ยนะครับ เชียงใหม่ก็ยังถือเป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆของไทยนะครับที่นักท่องเที่ยวก็มาเยือนกัน ชาวเชียงใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านเนาะครับผม นี่ถ้าทางขวามือนี่ก็จะเป็นแนวกำแพงของ ประตูท่าแพนะครับ กำแพงนี้ก็ เป็นกำแพงที่ทำขึ้นใหม่ นะครับในช่วงสมัยสักปีสองห้าสองแปด สองเก้าอะไรเงี้ยครับ ก็ทำขึ้นใหม่เพื่อทดแทนประตูเดิมที่ พังลงไปนะครับมีความทรุดโทรมเนาะก็ทำขึ้นมาสวยงาม นะครับเลี้ยวซ้ายนี่ก็ จะเป็นถนนราชดำเนินก็คือถนน คนเดินวันอาทิตย์นั่นเองนะครับจะมีขึ้นตรงบริเวณนี้แหละยาวไปจนถึงหน้าวัดพระสิงห์เลยนะครับ แล้วก็จะไปตัด กันตรงสี่แยกกลางเวียงนะครับเดี๋ยวเราก็จะ เอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับ วิ่งไปตามถนนนี้เรื่อยๆ ในช่วงนี้นะครับเชียงใหม่ก็ มีโครงการเอาสายไฟลงดินนะครับก็มีการขุด ทั่วเมืองเลยนะครับผม ก็ ถนนก็จะขรุขระขรุขระนิดนึงนะครับผมแต่อีกไม่นานถ้าเขาทำเสร็จก็น่าจะสวย นะครับเราก็รอคอยให้ถึงวันนั้นเร็วๆนะครับผม เนี่ยนะครับ ตรงไปอีกนะครับผมเนี่ยครับเป็นแนวถนนคนเดินวันอาทิตย์ทั้งหมดเลย อันนี้เราก็คือเข้ามาในเขตตัวเมืองเก่าของเชียงใหม่แล้วนะครับในเขตสี่เหลี่ยมคูเมืองนั่นเนาะในอดีตเมื่อก่อนตรงบริเวณเนี้ยก็คือตัวเมืองนะครับแล้วก็ด้านนอกของ สี่เหลี่ยมคูเมืองนั่นก็คือด้านนอกเมืองนะครับผม เนี่ยอีก สักครู่หนึ่งเราก็จะถึงสี่แยกกลางเวียงนะครับซึ่งถนนคนเดินเนี่ยก็จะมาตัดกันตรงนี้ นะครับ แยกออกเป็นสี่ด้าน ตอนนี้เราก็มา ดูอีกถนนเส้นหนึ่งนะครับถนนเส้นนี้จะ ตัดผ่านหน้าวัดเจดีย์หลวงนะครับวัด สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ เราไปดูว่านักท่องเที่ยว มาเที่ยววัดเจดีย์หลวงกันเยอะไหมนะครับเนี่ยครับซ้ายมือเนี่ยครับคือวัดเจดีย์หลวงนะครับ เจดีย์หลวงก็คือในอดีตเนี่ยองค์เจดีย์จะเป็นเจดีย์องค์ใหญ่มากเลยนะครับ แต่มันเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ขึ้นก็เลยทำให้ยอดเจดีย์หัก ลงมานะครับผมก็เหลือเป็นสภาพณปัจจุบันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า องค์พระเอ่อองค์องค์เจดีย์ไม่ถล่มลงมานี่คงสวยงามมาก แล้วซ้ายมือนี่ก็คือวัดพันเตานะครับวัดพันเตานี่ตัววิหารจะสวยงามมากเลยนะครับ จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็ มีวัดเยอะเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย เช่นเดียวกันนะครับผม ตอนนี้เรา ติดไฟแดงตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าตรงไปเนี่ยก็จะไปยังอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ นะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศของสี่แยกกลางเวียง นะครับเดี๋ยวเราตรงไปให้ดูจนถึง ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ สามกษัตริย์ก็คือ พ่อขุนรามคำแหงนะครับ พ่อขุนงำเมืองแล้วก็พ่อขุนเมงลายสามองค์นะครับ ร่วมกัน สร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้นมานะครับผม เป็นพระสหายกันนะครับ นะครับอันนี้ก็คือถึงลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเรา จอดตรงนี้ให้ชม นะครับสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ทั้งท่านทั้งสามพระองค์นะครับผมแน่ตอนนี้กลับมาที่แยกกลางเวียงกันต่อนะครับตอนนี้เราจะตรงไปยังวัดพระสิงห์แล้วครับ วัดพระสิงห์ก็ เป็นพระธาตุประจำ ปีเกิดของคนเกิดปีมะโรงนะครับซึ่งปีเนี้ยสองห้าหกเจ็ดก็ตรงกับปีมะโรงพอดีนะครับผมวันนี้เราก็เลยพาแฟนๆทุกคนไปทำบุญกันที่วัดพระสิงห์ นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะในวันแรกของปีนะครับแล้วก็ปีเนี้ย หวังว่าคลิปเราก็จะปังๆทั้งปี นะครับเดี๋ยวไปไหว้ พระธาตุประจำปีมะโรงกันนะครับ แต่คนเกิดเกิดปีอื่นก็มาไหว้กันได้ครับผม เนี่ยแล้วเราจะเห็นสองข้างสองข้างทางก็มีวัด หลายวัดเลยทีเดียวนะครับผม เนี่ยครับ ส่วนซ้ายมือนี่นะครับถ้าใครเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับก็เป็นสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะครับมาตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็อยู่กลางเมืองนี่เองนะครับ สถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ นะครับขวามือนี่ก็วัดครับวัดทุงยูนะครับ แล้วก็ซ้ายก็คือ วัดศรีเกิดนะครับผมแน่แล้วอีก สักครู่หนึ่งเราก็จะถึงวัดพระสิงห์กันแล้วนะครับเนี่ยพอมองตรงไปเนี่ยเราจะเห็น องค์พระเจดีย์อยู่ด้านหน้าแล้วครับผม นะครับถนนราชดำเนินเนี่ยก็จะต่อจากประตูท่าแพแล้วก็มุ่งตรงมาจนถึงวัดพระสิงห์เลยนะครับแหมถึงแล้วครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชม บรรยากาศที่วัดพระสิงห์กันนะครับ โอเคตามชมต่อเลยครับผม
ตอนนี้ก็มาถึงวัดพระสิงห์แล้วนะครับ วัดพระสิงห์เนี่ยก็จะเป็นพระธาตุประจำปีมะโรงนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในวัดเนาะวันนี้ปีมะโรงก็ต้องมาวัดปีมะโรงนะครับ เดี๋ยวตามไปดูในคลิปครับผม โอ้ ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าวิหารนะครับ คนเยอะมาก วันนี้ปีเอ่อปีนี้ปีมะโรงนะครับ แล้วก็วัดพระสิงห์เนี่ย เจดีย์วัดพระสิงห์ก็คือพระธาตุประจำปีเกิดของปีมะโรงนั่นเองนะครับ คนก็เลยมากันเยอะนะครับผมก็คือเป็นการต้อนรับปีใหม่ด้วยการทำบุญ พระธาตุประจำปีเกิดปีมะโรงนั่นเองนะครับผมโอ้ดูบนวิหารพี่สองเราถ่ายบรรยากาศข้างนอกเนาะเราไม่เข้าไปแล้วเนาะ คนเยอะจังอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาวันอื่นก็ได้ครับ วันที่คนน้อยๆนะครับ เพราะว่าเราอยู่เชียงใหม่ แต่วันนี้มาเก็บบรรยากาศให้แฟนๆชมกันนะครับ นี่อันนี้เป็นบริเวณภายในวัดนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะมาก มาทิ้งทวน <laughs> มาทิ้งทวนกันนะครับผม นี่นี่ก็เป็นพระวิหารหลวงนะครับผม นี่ วัดพระสิงห์เนี่ยก็มีอายุหลายร้อยปีแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เท่าที่อ่านประวัติก็ประมาณ ห้าร้อย ปีได้ นะครับ ก็เดิมชื่อวัดลีเชียงพระ เพราะว่า อ่าหน้าวัดเดิมอ่ะเมื่อก่อนเป็นตลาดลีเชียง ในอดีตเลยนะครับ สมัยตั้งสร้างวัดใหม่ๆเนี่ย ก็เขาก็เลยเรียกว่าวัดลีเชียงพระ เนี่ยนะครับ แล้วโอ้วันนี้มี ตลาดนัดน้อยๆตรงนี้ด้วยนะครับ ขายของฝากของพื้นเมืองนะครับผม แล้วก็บนวิหารรู้สึกว่าจะเป็นเสียงสวด รับรับพรรับปีใหม่นะครับผมก็เสียงเข้านิดนึงนะครับ ก็ได้รับบุญไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมโอเค เข้ามาเนี่ยไฮไลท์ของวัดนี่มีหลายอย่างเลย หนึ่งอันหนึ่งก็คือพระพุทธรูปประจำ อ่าประจำจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ พระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือพระพุทธสิหิงค์นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นที่มาของชื่อวัดด้วยก็คือวัดพระสิงห์ นะครับ พระพุทธสิหิงค์วัดพระสิงห์อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ตรงนี้ มุมนี้ก็จะเป็นมุมไฮไลท์นะครับ ที่ ส่วนใหญ่เขาก็มาถ่ายรูปกันนะครับ นี่เราจะเห็นพระวิหารแล้วก็พระวิหารเก่าเนี่ยนะครับ แล้วก็วิหารลายคำแล้วก็องค์พระธาตุอยู่ด้านหลัง โอ้สวยงามนะครับ มุมนี้ก็ ถ่ายกันไปทั่วโลก <laughs> นะครับ ความสวยงามของมุมตรงนี้นะฮะ พระวิหาร หลังเก่านี่ก็ มีอายุหลายร้อยปีเช่นเดียวกันนะครับ ดูหน้าบันดูความสวยงาม ดูพี่ซอง
สวยนะ
นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ แล้วก็องค์เจดีย์เนี่ยก็เพิ่งบูรณะไปไม่นานนะครับ เป็นองค์ทำให้เป็นองค์สีทอง นี่ นะครับ นี่คนเกิดปีมะโรงนะครับ หรือว่า คนอื่นก็ได้ ปีไหนก็ได้นะครับ ก็มาไหว้สักการะกันได้นะครับ เพราะว่าปีนี้ปีมะโรงเนาะครับผม อันนี้ข้างบนก็จะมีพระ เก่าแก่อยู่นะครับ เป็นพระวิหารเก่า เนาะแล้วก็ตรงนี้เป็น พระธาตุ ประจำปีเกิดปีมะโรงนะครับ วันนี้คนเยอะมาก เป็นบรรยากาศนะครับ ของการทำบุญรับปีใหม่วันแรกของปีนะครับ ที่พระธาตุของปีมะโรง นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูพระพุทธสีหิงค์กันนะครับผม
ปะกะโหตุสุปินังอากันตังธรรมานุภาเว
เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ภายในวิหารลายคำนะครับ อันนี้เขาชื่อว่าวิหารลายคำเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์พระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดเชียงใหม่โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวนะฮะองค์พระพุทธสิหิงค์สีทองอลามอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวขอไหว้แป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าเดี๋ยวพาเดินชมไปใกล้ๆนะครับ นี่ มารับบุญรับพรรับปีใหม่ด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวขอเดินเข้าไปดูองค์พระพระพุทธสิหิงค์ใกล้ๆให้แฟนๆชมนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีโต๊ะหมู่บูชา นะครับ โอ้สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศภายในพระวิหารลายคำนะครับ ที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ โดยรอบข้างก็จะมีภาพเขียนเก่านะครับ ที่ยังคงหลงเหลือร่องรอยอยู่นะครับ ก็มาชมความงดงามกันได้นะครับ มีอายุหลายร้อยปีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราออกไปดูพระธาตุกันนะครับ พระธาตุประจำปีมะโรง
วันโตเตยังกินจิรัตานังโลเกวิสติวิวิตังพุทธุรัตนังธัมมะ
นะครับ ก็
นาเตตัส
เดี๋ยวเดินไป
โสติภ
ดู
วันโตเตยัง
ไหว้พระธาตุกันนะครับ พระธาตุประจำปีมะโรงเนาะครับผม สีทองอร่ามทีเดียวนะฮะ นี่ก็เพิ่งได้รับการบูรณะไป ไม่นานนี้เองนะครับ ก็มีความสวยงาม
โอตัปปะสัมปันนาสุขธรรมสัมมาหิตาสันโตสัพปุริสาโลเกเทวะธรรมาติ
อ๋อพี่ซองเขาทำพระเขาทำพิธีตรงนี้ อ่า นั่นนะครับ เราก็นึกว่าอยู่ในพระวิหาร อ๋อ อันนี้เราเข้าไปไม่ได้แล้วครับ ก็ให้ชมบรรยากาศเนาะ ก็จะมีพิธีสงฆ์ตรงนี้นะครับ นี่ ก็
รับบุญด้วยกัน
อ่ารับบุญด้วยกันนะครับ แฟนๆ เนาะ สาธุนะครับ นี่ สวยงามมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมส่วนอื่นๆต่อนะครับผม
ขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอาทันติกามกานุ
ตรงนี้ก็ เป็นหอไตรเก่าแก่ อีกหลังหนึ่งนะครับผมก็มีอายุหลายร้อยปีเช่นเดียวกันนะครับ ก็น่าจะสร้างในยุค เดียวกับ ที่สร้างวัดนะครับ ก็เก่าแก่มากนะครับ แล้วก็ มีความสวยงามในแบบพุทธศิลป์ล้านนานะครับผมนี่เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ
ด้านข้างก็สวยแล้ว
ด้านข้างก็สวยแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันเนาะ เนี่ยพี่ซอง
สวยอ่ะ
อันนี้เป็นด้านข้างเนาะ ด้านข้างและด้านหน้านะครับ สวยงามมากเลย เนี่ยก็มีรูปเทพพนมนะครับ แล้วก็รูปสลักต่างๆ อยู่อย่างสวยงามเลยนะครับ ก็เป็นครึ่งครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ ด้านบนนะครับ ก็มีความสวยงามเนาะวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นบรรยากาศ ในตัวเมืองเชียงใหม่คร่าวๆนะครับ ก็เรามาดูว่าวันเนี้ยบรรยากาศมันเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่นักท่องเที่ยว มากันแล้วก็ทยอยกันกลับแล้วนะครับ แล้วก็มาไหว้พระกันนะครับ เอาบุญมาฝากแฟนๆเนาะกับ วัดประจำปีมะโรงปีนี้นี่เองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปหน้าเราจะพาไปไหนก็เดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับทีนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย